มาแล้วจ้าวันนี้แม่ขนผักมาเต็มหม้อเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมผักกันไว้ก่อนนะคะ หัวไชเท้ากะหล่ำปีผักกาดขาว ผักกวางตุ้งขึ้นช่ายหั่นรอไว้ค่ะ เสร็จแล้วเรามาทอดเต้าหู้แข็งแล้วก็หัวไชเท้าในน้ำมันนะคะ ทอดเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ค่ะ หัวไชเท้าที่เราเอาไปทอดนะคะ เวลาเอาไปต้มมันจะได้ไม่เละค่ะ เจียวกระเทียมกับเห็ดหอมแห้งแช่น้ำนะคะ เจียวให้หอมเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่ซี่โครงหมูอ่อนหมูสามชั้นลงไปผัดค่ะ ผัดแค่พอหมูตึงตัวนะคะ เสร็จแล้วตักพักไว้ค่ะ นำผักที่เราหั่นรวมเอาไว้นะคะ มาผัดในกระทะที่มีน้ำมันเหลืออยู่ค่ะ ผัดแค่พอผักสลดนะคะ พอผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปเทลงในหม้อนะคะ เอาเครื่องทุกอย่างที่เราทอดเราก็ผัดเอาไว้เนี่ยใส่ลงในหม้อไปให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วใช้ทัพพีนะคะ ค่อยๆ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสเล็กน้อยนะคะ น้ำตาลกรวดซีอิ๊วดำแต่งสีพริกไทย แล้วก็เกลือค่ะ ใส่น้ำแช่เห็ดหอมลงไปด้วยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าใส่ไม่ต้องท่วมผักนะคะ ปิดฝาแล้วก็เคี่ยวประมาณ 1 ชั่วโมง พอครบเวลาหน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูจับฉ่ายพร้อมทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วค่ะ